ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยวิดีโอเกม Minecraft นั่นเองโอ้ อี พี สอง ว้าว วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเข้าถ้ำกันนะครับโอ้โห โอเคแรกเลยคือเราต้องเตรียมอุปกรณ์การหาถ้ำนั่นเอง ซึ่งผมได้ทำงานไปหาหลังไมค์มาแล้วด้วยนะคือ
Wow.
คลิปนี้นี่คือมุ่งเข้าถ้ำอย่างเดียวเข้ารูรู รูอย่างเดียวเลยนะ เออนี่ อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมแล้วของเสริมนะอุปกรณ์อะไร คืออาหารที่ขุดทอสมีพร้อมแล้วตอนนี้บล็อกต่ออะไรเรียบร้อย แล้วเราจะไป ที่ถ้ำกันเลยนะหาหลังไมค์มาหาแม่งแทบทุกรูเลย มีรูรูฝั่งนู้นรูฝั่งนู้นรูตันที่เราเจอตั้งแต่ อี พี แรกที่มันเหมือนยาวๆอ่ะแม่งตัน ไปสำรวจไปแล้วแม่งตันไอ้เหี้ยโอ้โหเสียเวลาชิบหายเลย ดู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 ผมกูทางลงไว้ดูดูโอ้ดูคู่ทางลงอ่ะโอ้โห คุณหมดอะถ้ำอะตอนแรกมันเป็นถ้ำแบบสี่เหลี่ยมโง่แล้วให้กระโดดลงไปเลย แบบมันเหี้ยมากยังไงคือกระโดดลงไปก็เกือบตายอะผมเลยขุดทางลงไว้นี่ ทางลงทางขึ้นเรียบร้อย จะได้ขึ้นขึ้นลงลงได้สบายนะ ไม่ติดขัดขัดอะไรเท่าไหร่ ก็ได้สำรวจมาแล้วนิดหน่อยอะแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะ วันนี้เราจะมาหาแร่เหล็กกันนั่นเอง เราจะไม่ทำการเอา diamond นะ เพราะว่ามันดูจะเกินตัวไปนิดนึง สำหรับ อี พี สอง เราไม่ต้องรีบก็ได้นะเราไม่ใช่ pro player เอาเหล็กไปก่อน เหล็กที่เราต้องการเนี่ยน่าจะมีประมาณ ครบเซตเลยนะสามสิบกว่าก้อนนะเออ ถ้าจะให้ครบเซตเลยก็สามสิบกว่าก้อน น่าจะนิดเดียวมั้งไม่น่าเยอะหรอกลองปักทอดดู มีตรงไหนไหม ไม่มีละ
โอ้โห เป็นงูฉกมึงตายไปแล้ว
จะมีแร่เหล็กหรือเปล่านี่นี่นี่ ไปไป กดเรียบร้อย ป๊อปอ่าเอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะอือหือมึงอีกแล้ว มึงเล่นกูอีกแล้ว มาอีสัตว์เอากดอะไรล่ะโอ้โห กูระเบื่อ อืมอืมอืม ที่มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ โอเค ตำรวจโอ๊ย เฮ้ยมันอะไรนักหนาวะ ไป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  เดี๋ยวกูช่วยตี skeleton เอาเปล่า มานี่มานี่มานี่นี่ตายซะไอ้สัตว์ ป๊บ ป๊บอะไรนักหนาวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ เอ้ยกูไม่ตาย กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูยังไม่ตายไอ้เหี้ย จำได้ที่กูตายมันมืดมาก ตรงนี้นี่เอง ปักท็อตไว้ก่อนอย่างแรกปึ๊กนี่ นะเออปักท็อตไว้ ลูกธนูกูหล่น มึงเอาลูกธนูกูกลับมาดีเลยนะเดี๋ยวกูรีเลือดมึงหนึ่งเจอกู กูจะล้างบางถ้ำนี้ให้หมดเลยกูจะยึดถ้ำนี้เป็นของกูเหี้ย มึงเอาลูกธนูกลับมาเนี่ย ที่ไหนวะ นี่บล็อก อุ้ยเหี้ย มันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว มันเล่นกูมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยสามสี่ตัวเลย อะไรก็ไม่รู้ เต็มเลย เหี้ยรอกูก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น ค่อยคุยค่อยจานก็ได้จัด ทำไมมึงไม่ตายสักทีวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมมึงไม่ตายสักที เออมันมีซอมบี้เด็กด้วยอ้าอ้าอ้า อ้า อ้าอ้า เออไปไหนมันไปไหนมันหนีเหรอ ซอมบี้เด็กหนีได้ด้วยเหรอ อะไรอ่ะ ไอ้ซอมบี้เด็กหนีได้ด้วย ไอ้ซาไม่ธรรมดาแล้วอย่างงี้ไปเรียกพ่อมันมาว่ะ มันเรียกพ่อมันมามันไปขี่มันไปขี่พ่อมัน ไอ้เหี้ยไอ้กูงอยกู งอยกูไอ้เด็กเหี้ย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  ไอ้เด็กเหี้ย ไม่ไหวแล้วกูเก็บความแค้นมาแล้วไอ้เด็กเหี้ยมึงอยู่ไหน ไอ้เด็กเหี้ย มึงอย่าตีแล้วมึงอย่าหนีดิ มึงอยู่ไหน เดี๋ยวมันตีแล้วหนีกูเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เด็กเหี้ยตีแล้วนี่ไอ้สัตว์ อือหือ เนื้อก่อนเพิ่มพลังก่อน อ่าบางอาจมากนะที่เอาดาบกูไปอ่ะ เอ้ยเหี้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไอ้เหี้ย กูไม่มีดาบอ่ะ มันมาอีกแล้วมันขี่กู โอ้โห โอ้โห กูไม่ไหวแล้วกูเอาอีเต๋อขุดแม่งเลย
เฮือเป็นลม
ได้กูเอาอีเต๋อขุดก็ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยมันเอาดาบกูไป หืมไอ้สัตว์มึงเอาอีเต๋อกูไปเหรอเอ้ยเหี้ยตีโคตรแรงไอ้เหี้ยเหี้ย กูมาแล้วไอ้เด็กเหี้ยมึงทำอะไรกูไว้ไอ้สัตว์ มึงทำอะไรกูไว้ มึงมามึงมาเดี๋ยวนี้เลยนะสัตว์มึงมากูแดกเนื้อเพิ่มพลังแป๊บนึง รอบที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมาไม่สัตว์มึงอยู่ส่วนไหนของจักรวาล โอ้โหโคตรพ่อมึงนะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัส มึงเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอ มึงเข้าอัดรูเลยเหรอ มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว หืมหืม เนี่ยคิดมึงปล่อยคิดมึงว่าดิมึงอะดิมึงดิมา ไอ้ควายโดนกูเหี้ย ไงเลยมึง มึงสู้ได้กูแค่ตอนกูไม่มีดาบนั่นแหละไอ้สัตว์แต่กูมีดาบแล้วมึงทำอะไรกูได้ กูให้มึงสองทีมึงก็ตายแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้ซอมบี้หัวควายเอ้ย อือหือทรหดจริงๆ กว่ากูจะสู้มันมาได้ กูสู้ตั้งนานเพื่อเหล็กเก้าอันน่ะโอ้โหกูลงทุนจะไว้กับชีวิตเนี่ยมาเราสำรวจถ้ำมันก่อน เดี๋ยวแม่งเกิดมาเล่นกูอีกชิบหายยิงกูอย่างเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร ยิงจูกูกูพุนไปเป็นสิบรอบเนี่ยไอ้เหี้ย กูเลยไม่เข้าใจพวกแม่งจริงๆเลยเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนา มันอยู่ไหน โอ้โหอยู่ข้างหลังกู อะไรแม่มดอีกแหละอ๋อ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย อะไรก็ไม่รู้ ไอ้ไผ่กูเข้ารูแป๊บนึง มึงอย่าเสนอเงือกเดินมานะ
เจตัวเอง
ไอ้สัตว์เดินมาทำเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ย กูรอดจากซอมบี้เด็กมาแล้วกูต้องไปเจอแม่มดอีกเหรอเนี่ย อือหือกูกุ้มเลยไอ้เหี้ย มาอีกรอบ ลุยกันต่อ ตอนนี้กูขุดตรงนี้ไป กูเปลี่ยนไอ้ pickaxe ก่อน แป๊บนึงเปลี่ยน pickaxe ก่อน มา กูขุดรูให้กูเองให้กูให้ทางให้ตัวกูเดินเลย ให้หนีได้สบายอ่ะ ปักท็อตทำไมสองรอบเนี่ย เปิดทรัพยากร ปักที่มันมืดๆเออ เอออู้หูย เอาเรียบร้อยดีตายสองไม่ไงล่ะมึง มีตัวม่วงๆมืดๆไปด้วยอะไรอีกวะ ไอตัวไหนมันยิงกูวะ
เมื่อกี้นี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็น creeper มันระเบิดแต่เมื่อกี้นี่จอมันมืดด้วยความตอนที่ผมเลยยินเดียวผมว่าจอต่ำมากมันมืดมากเลยมองไม่เห็นนะแม้กระทั่งเหล็กที่อยู่ตรงนั้นกูผ่านไปสิบรอบกูก็ยังมองไม่เห็น
อย่าเลยมึงอย่าให้กูรู้นะ โอเค ปักทอดให้ทั่วอยากให้มันได้เกิด เดี๋ยวกูจะช่วยขุดต่อขุดต่อแร่ทองแดงนะปล่อยไปก่อน เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้แต่อาจจะได้ใช้ในอนาคต ว่าข้างล่างมันต้องมีอะไรนะนี่มันมีมันมีมันมี มันมีมันมีแต่กูไม่รู้กูไม่เห็น กูมองไม่เห็นมันอะ เปิดนี่ไงกูเห็นแล้วโอ้โหไม่ได้มีไม่ได้มีแค่สเกลนี่ว่าไอ้เหี้ยเมียนไม่หมดเลย ไอ้ซ่า นี่นี่ว่า โอ้โห กูตายมาสะกูตายมาเป็นสิบรอบกูเพิ่งเห็นเหล็กตรงนี้ โอ้ยกูเหลือหัวใจอยู่อันเดียวอะไอ้เหี้ย กูรู้แล้วควรกลับไปสร้างอะไร กูควรกลับไปสร้างโล่ตอนนี้เลย คือกูต้องมีโล่นะตอนนี้เลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูมา ขึ้นไปก่อน นอน เออ อะไรอะไรอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกอะไรเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไอ้พวกมึงมาไงเนี่ย ไอ้เดี๋ยวพวกมึงมาไง พวกมึงมาได้ยังไง พวกมึงมาได้ยังไง เดี๋ยว พวกมึงมาได้ยังไง อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ส้นตีนเออตายไปแล้วเรียบร้อย สวยเหลือข้างในอีกหนึ่ง โอ้ กูจะได้พักผ่อนไหมเนี่ยเออไอ้เหี้ย ตายสักทีไอ้สัส ตอนนี้กูได้โล่มาแล้ว มึงมา ทีนี้แหละพวกมึง มึงมา ไม่ทำชุดเกราะรอเลยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา เดี๋ยวมันจะเสีย ชุดเกราะเราฟรีกูกูเสียวมากเลยกูไม่น่าปักตรงนี้ไปเลย กูดูไป creeper อ้าว ไอ้เหี้ย กูตายยากจริงเลยเนี่ย creeper เนี่ยไอ้เหี้ย กูพูดถึง creeper กูหันมาอีกทีเจอ creeper ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรกูถ่ายดีกว่ากูกูจะอยู่ในนี้แหละ สักพักกูจะเอาเตียงมาเกิดในนี้ด้วยไอ้สัตว์ อีกสักพักหนึ่งกูจะเอาเตียงมาเกิดในนี้แล้วกูจะไม่ไหวแล้ว ใส่ถาดไป แบ่งมาทำท็อตนิดนึง สวย แล้วก็ ย่างเนื้อ จัดไป จัดไปนุ่ม แล้วก็ทำท็อตทำท็อตพร้อมแล้วไอ้พวกเหี้ย ทีนี้แหละจะจะแม่มดจะเหี้ยอะไรมึงก็มาเหอะกู ผิดรูผิดรู มามาแล้วตอนนี้ ไอ้ตัวนี้กูสำรวจไปแล้วนี่หว่าตอนนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โหปรับแสงจอสว่างขึ้นแล้วตึกมองง่ายขึ้นเยอะ ไหนมึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไม่รู้ขุดก่อน ตอนนี้มึงอยู่ไหนกูขุดก่อนแล้ว กูลงรูก่อนโอเค ฮึบ นั่นแหละขุดทางขึ้นไปให้ตัวเองหน่อย สวยเออเจอหมดละมีแค่เนี้ย น้อยยังวะ เผื่อมีตัวเหี้ยอะไรยิงกูปักไว้โอเค สวยงามสวยงาม ตอนนี้กูมาเป็นแผนระบบมาก ตอนนี้ ใครก็ทำอะไรกูไม่ได้ อะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ยเล็กเล็กเล็กอุ้ยอุ้ย ไป เอาไปเอาไปไปไปพวกมึง ชิว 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 ฮ่าฮ่า เนี่ยมึงกูมีแบบแผนแล้วไอ้น้อง กูมีอาวุธลับกูแล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วตอนนี้ โอเคตรงไหนมือก็ปักไหนมือก็ปัก ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไป ปักนี่ ตรงไหนมือก็ปักค่อยๆไล่ไป ปักอ่า โอเคตอนนี้เราเจอเหล็กสองสองจุดแล้ว ดีมากดีมากปักอ่า สวยงามสวยงาม ถือว่าสวยงามมากตอนนี้อุ้ยขยับกระดูกลั่นเลยเมื่อกี้เฮ้ย กินก่อนกินก่อนอร่อยอร่อย กูต่อกูต่อ กูเหล็กกูเหล็กกูเหล็ก ขุดเหล็กขุดเหล็กอ่า เหมือนว่าเหมือนว่ากูจะได้แล้วกูจะได้จบคลิปแล้วเฮีย กูจะได้จบคลิปแล้วเว้ย กูจะได้พ้นจากนรกนี่สักที ไปไปไป เราพ้นจากนรกแล้วนะครับเย้ตบมือแล้ว เออกูพ้นแล้วกูขุดถ่านดีกว่าวะเอาถ่านไปหน่อยก็ดี กูต้องเราต้องขัดเราอย่าไปขาดแคลนเราเป็นคนเอาถ่านนะ ไป กด อ่า อ่าแกก็ เราจะไปหืม ลุมตีกูจังเลยเฮีย พอกูมีมึงหายหัวกันไปไหนหมดวะ ฮะ เลยสำรวจถ้ำต่อดีกว่า
ก็หลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าก็มีแค่สำรวจถ้ำนิดหน่อยได้เหล็กมันนิดนึง แล้วก็ไปไล่ปักท็อตทั้งบนได้หมดเลยนะ แล้วก็ จะเจอ monster นิดนึงก็ไฟไปนิดหน่อยก็มีแค่นั้นก็ ทำแหละแบบยาวๆเลย
โอ้โห อยู่หน้าบ้านกูเลยนะมึง กูจะปิดคลิปดีๆก็ให้กูปิดไม่ได้ ไอ้เหี้ย เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ถือว่า โอ้โห ตายไปหลายรอบมากเลยนะแต่ก็เป็นคลิปที่สนุกดีนะสำหรับผมอ่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งใต้คลิปให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ อี พี หน้านั่นเองนะครับ ก็ ขอตัวไปทำชุดเกราะเหล็กให้ครบเซตก่อนแล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นอะไร ไม่บอกหรอก ไว้ดูคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบาย
แตกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตก